เพราะอย่างเรื่องภัยพิบัติภัยธรรมชาติต่างๆหลวงตาพูดมาเป็นสิบปี
มันเกิดอยู่แล้วฮะ
หลวงตาพูดมาเป็นสิบปีแล้วนะ
มันเกิดแน่นอน เตรียมตัวไว้เถอะมันเกิดล้านล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ มันยังแผ่นดินไหวตลอดไม่หยุด
ทุกวันครับ
ใช่โรคระบาดระบาดตลอดไม่หยุดเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
ครับ
มนุษย์ก็ฆ่ากันไม่หยุดอ่ะ
ครับ
เออมนุษย์แล้วก็ทำ สร้างอาวุธไม่หยุดอีก
ครับ
<laughs> ลองคิดดูมันจะ มันจะเกิดไหมล่ะ ไม่ต้องทำนายเลยเกิดล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่มันจะเกิดตรงไหนนะ
ครับ
อย่างนี้เราไม่รู้นะ ถ้าอยากรู้ต้องต้องฝึกเอาแล้ว
อันนี้เป็นหนึ่งในสาเหตุที่หลวงตา สร้างหรือกระจายสาขาไปทั่วประเทศครับ
ใช่ เรากระจายออกไปเราก็ให้เขาพยายามช่วยเหลือตัวเอง
ครับ
พยายามปลูก สิ่งที่กินได้ ไว้เยอะๆอย่างน้อยๆมันก็ปลอดสารพิษแหละ
อืม ครับ พึ่งพาอาศัยตัวเอง
ถูกต้องเลย
ครับ
พึ่งพาอาศัยคนบริเวณแถวนั้น เพราะในยุคนี้มัน ลมหายใจก็เป็นพิษ อาหารก็เป็นพิษ
ครับ
อารมณ์เราไม่ดีก็เป็นพิษอีก ก็เลยต้องหาที่ให้ ให้มนุษย์ทั้งหลายออกจากพิษเหล่านี้
อ๋อครับ
จะได้มี จะได้แก่ช้าโลก แก่ช้าโลกน้อยอายุยืน เนี่ยหลวงพ่อท่านสอนไว้อย่างนั้น ดีไหมล่ะทุ
ดีครับ เพราะไปทำที่ไหนก็เป็นประโยชน์กับทั้งมนุษย์คนแถวนั้นทั้งวิญญาณ
ใช่ หลวงตาก็บอกตั้งนานแล้วล่ะใครมีที่ก็อย่าไปปล่อยให้รกร้างนะ
ครับ
ถ้ามีทรัพย์ก็ปลูกไว้เถอะ อย่างน้อยๆให้สัตว์มันกินก็ได้
อืม
ก่อนที่เราจะกินให้มันกินก่อนนะ
ครับ
ใช่ไหมดีกว่าทิ้งเปล่าๆ <laughs> เดี๋ยวให้เนรไปกินนะ
สำคัญที่สุดก็ปัจจัยสี่
มันอธิษฐานเอาดิ
ครับ
มันมาอยู่แล้ว มันมากับคนที่รู้จักเราเนี่ยนะอธิษฐานใครรู้จักเราในอดีตนู้น ที่เคยช่วยช่วยเหลือเกื้อกูลมาเนี่ยอธิษฐานมา เทวดาทั้งหลายอ่ะโดนจิตให้มันมาหน่อย
ครับ
ดีกว่ามันเอาเงินไปทิ้งเปล่าๆอะไรแบบนี้ไม่มีประโยชน์ ดีกว่าเงินเอาไป ซื้ออะไรไม่เป็นประโยชน์นั่นแหละ
อืม
บริจาคมั่งอะไรประมาณนั้น
ครับ เพราะหลวงตาบอกถ้าสวดมนต์ภาวนาประจำสม่ำเสมอเนี่ยภพภูมิเทพพรหมเขาได้
ช่วยอยู่แล้วฮะ
เขาก็ไปดึงมาเขาไม่ยอมให้เราลำบากอยู่แล้วนะครับ
แน่นอนฮะ โอ้โห หลวงหลวงพ่อท่านสอนเนี่ยเองสวดมนต์เองไม่ลำบากหรอกยิ่งแก่เองยิ่งดังท่านบอก หลวงตาที่แรกไม่เชื่อหรอกนะ พอเอาจริงๆจังๆค่อยทำจริงเออความเชื่อเริ่มเริ่มขึ้นเริ่มขึ้นแล้ว เดี๋ยวนี้โอ้โหล้านเปอร์เซ็นต์เชื่อท่านล้านเปอร์เซ็นต์นะ